เจ้าสุนัขหมาน้อย <laughs> เฝ้าหลวงปู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย ไม่ยอมไปเล่นกับเพื่อนเลยเหรอ ไม่ไปเล่นกับเพื่อนกับพี่เขาเหรอลูก เฝ้าตรงเนี้ย โอ้ ส่วนหมาใหญ่ๆก็นอนกันตรงนี้ นอนพื้นปูนซีเมนต์อุ่นๆ หลังจากแดดที่ส่องไปแล้ว เจ้าน้องผู้พิการก็นอนอยู่ตรงกลางนั้น แต่นอนแล้วไม่นอนไม่นิ่ง น่าจะเส้นเอ็นกระตุก ปู่มาใกล้ก็กลัวอีกแล้ว ไม่ลูก ไม่ลูก ไม่ต้องไปลูก ไม่ต้องไป ปู่เดินมา <laughs> เดินมาทักทายเฉยๆลูก เดินมาทักทายเฉยๆ เดี๋ยวปู่จะไปหาน้องเล็ก น้องเล็กเด็กน้อย สองเด็กน้อยนั้น สองกุมาร สองกุมารหญิงชายอยู่ข้างในในวัดนู้น เดี๋ยวไปดูที่จะเจอเขาไหมเนาะ เจอเขาไหม ส่วนเจ้าใหญ่ๆนี่ก็อิ่มกันหมดแล้ว ยังไม่หิวเนาะ กินอิ่มนอนหลับ นอนหลับกินอิ่ม <laughs> หลับกันอยู่ตรงนี้กัน อะไรเนี่ย หกเจ็ดตัวแล้ว ทีนี้หก ตรงนี้เจ็ด เดี๋ยวไปดูข้างในนู้นอีก <laughs> แม่เด็กน้อยอยู่นี่แล้วลูก แม่เด็กๆทั้งสองอยู่ตรงนี้ ไหนลูกอยู่ไหนลูก ลูกน้อยอยู่ไหน เด็กน้อยอยู่ไหน เด็กน้อยอยู่ไหนเอ่ย อ้าว ไม่ใช่สองนี่นะ <laughs> สี่ สี่สหายแล้ว โอ้ อู้ ท้องใหญ่จังแล้ว มาตรงนี้ท้องป่องจังแล้วลูก สีขาว สีขาวท้องป่องใหญ่เลย โอ้ย โอ้ย ท้องใหญ่ขนาดนี้ กินอะไร กินนม กินนม กินอาหาร เมื่อเช้าเห็นสอง นึกว่ามีสองลูก เอ๊ะ เขาก็บอกหลวงปู่ไม่ชัดเจนนะว่ามีทั้งหมดสี่นะ โอ้ ตอนนี้มาเจอสี่สหายเลยลูก สี่สหายเลย กินข้าวกันแล้ว กินนมแล้วลูก กินนม <laughs> กินนม กินอาหารเม็ดเป็นไหม อาหารเม็ดเป็นไหมลูก อาหารเม็ดของหมาใหญ่ กินเป็นไหม <laughs> นอนอยู่ตรงนี้ สี่เด็กน้อย สี่กุมาร สี่ยอดกุมาร พระเจ้าหลวงปู่ดูมีสอง นี่กลายเป็นสี่ ท้องป่องจังเลยลูก กินอะไรเนี่ย ท้องป่องจังเลย กินอาหารท้องป่องหรือว่ามีพยาธิ เอา ท้องใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ท้องป่องๆ ท้องใหญ่ๆ อ่ะ ปู่อาหารเม็ดให้กิน กินไหม กินไหม กิน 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 โอ้ กินด้วย กินด้วย แต่ว่าท้องป่องนี่ไม่มีอาหารเลยนะ ไม่ใช่อาหารนะ เพราะยังหิวอยู่เลย ปกติถ้าท้องป่องอิ่มแล้วเขาจะไม่กินอะไรแล้ว นี่แสดงว่า ในท้องป่องๆ นั้นไม่ใช่อาหารนะลูก เป็นไร ยังกินอาหารอยู่เลย ยังกินเม็ดอยู่เลย โอ้ ครับ แม่เขายังดูแลอยู่เนาะ ยังไม่อดนม หรือว่ากินนมแม่เนาะ กินนมแม่ กินนมแม่อยู่เนาะ นี่น่าจะไม่ถึงเดือนนะ เกิดมายังไม่ถึงเดือนนะ เดี๋ยวถามดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ ถ้าแม่เขาเริ่มจะทิ้งจะปล่อยก็จะให้เขาไว้ทำหมันแล้ว ปู่ไม่รู้นะนี่ว่ามีสี่ตัว กำลังเห็นนี่ ถ้าไม่เดินมาตรงนี้ก็ไม่เห็นนะนี่ เขาไปแอบอยู่ซุ่มอยู่ข้างโรงครัวเก่า โรงครัวเก่ากองอิเล็กทริกอะนี่ ปู่เดินตามหามาถึงตรงนี้เจอ โรงครัวเก่าๆ อยู่ตรงนี้กัน เออ อยู่ตรงนี้กันเนาะ กินนม กินน้ำ กินอาหาร กลางคืนเขานอนตรงนี้ครับนี่ มีพระเอาฟางข้าวมาวางไว้ให้เขา เขาจะนอนตรงนั้น เพื่อกันหนาว มีฟางข้าวมาให้เจ้าสุนัขนอน หมาเขาจะนอนกับกอหญ้า กกฟางข้าว ใบไม้แห้ง เขาจะอบอุ่น นอนกับธรรมชาติ เขาอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติก็ต้องนอนอยู่กับธรรมชาติจะอบอุ่นดี นี่เป็นโรงครัวเก่า ในขันนี่มีน้ำ ไม่ใช่น้ำ มีนม นม กินนม กินนมอะไรลูก นมถั่วเหลือง <laughs> นมถั่วเหลืองเหรอ เดี๋ยวปู่เอาน้ำให้กินดีกว่าเนาะ เดี๋ยวใส่น้ำอะไร หาภาชนะใส่น้ำให้กินลูก <laughs> กินกันใหญ่เลยลูก เออ กินอาหารกันใหญ่เลย อาหารเม็ด <coughs> อาหารเม็ดเด็กน้อยก็กินได้เนาะ เด็กน้อยก็กินได้ เด็กใหญ่ก็กินได้ มีที่จะกว้างลูก ทำไม เอาลูก ที่ตั้งกว้างทำไมไปเบียดกันตรงนั้นทำไมล่ะลูก เดินอ้อมๆ ถาดให้ลูก ฮะ เออ ชอบเบียดกัน หลวงปู่เอาน้ำใส่ให้กินเลยนะ น้ำใส่ภาชนะให้เขาไว้แล้ว ให้เขาได้กินกัน ทุกวันเขาไม่รู้ว่ากินตรงไหนนะ นี่หลวงปู่ใส่ให้แล้ว ใส่แล้วเด้อ ใส่อาหารให้แล้ว อาหารก็มีแล้วเนาะ น้ำนี่นะลูกนะ เหยียบไปแล้วนี่น้ำนี่กินน้ำนี่น้ำจุ๊บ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  น้ำนี่ นี่น้ำนี่เราเลย กินน้ำนี่น้ำนี่ กินน้ำกินน้ำ จุ๊บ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  สีด็อกสีด็อก สีด็อกเด็กมาน้อยด็อกเด็ก มาน้อยดอกเด็กมาน้อยดอกเด็ก จุ่มจุ่มจุ่มกินเยอะๆลูกกินเยอะๆพุงปองๆนี่ไม่ใช่อาหารนะเป็นอะไรไม่รู้ ทำไมพุงปองอย่างนี้มา สีขาวมาดูหน่อย สีขาวผู้หญิงผู้ชาย ขาวผู้หญิงผู้ชาย อู้พุงปอง ว้ายสีขาวเป็นผู้หญิงวะ ผู้หญิง สีน้ำตาลผู้หญิง นี่ผู้ชาย ตัวเล็กผู้หญิงผู้ชายลูก ดูดิ เป็นผู้หญิงผู้ชาย ว้ายโอ้โหผู้หญิงสามเด็กหญิง สามเด็กหญิงหนึ่งเด็กชายกินน้ำนี่ลูกน้ำนี่น้ำนี่ น้ำน้ำน้ำ สามเด็กหญิงหนึ่งเด็กชาย สามเด็กหญิงหนึ่งเด็กชาย อยู่ตรงนี้ก็ปลอดภัยเรื่องรถราวเลยเนาะ เพราะไม่ได้ออกไปข้างนอกตรงนั้น แต่เดี๋ยวเขาโตเขาจะวิ่งออกไปข้างนอกกัน นะ อยู่ตรงนี้กันอยู่ตรงนี้กัน กินอาหารจุ๊บจับจุ๊บจับ เดี๋ยวพี่เขามากินแย่งหมดแล้วรีบๆกินเลยลูกนะ น้ำอยู่ตรงนั้นลูกนะหลวงปู่วางไว้ให้นั่นแหละ น้ำก็มี น้ำก็มีอาหารมี นมมี กินน้ำเลยกินน้ำเลย <laughs> ทำไมกลัวน้ำเหรอไม่กล้ากินน้ำเลย สามเด็กหญิงหนึ่งเด็กชาย หนึ่งเด็กชาย ตัวนี้ก็หนึ่งเด็กชายนี่เด็กชายนี่ปองพุงปองเหมือนกัน พุงปองปองมาเลย พุงอ้วนกลมๆ นี่เด็กหญิงนี่เด็กหญิงสีขาวเด็กหญิง สีดำเด็กหญิง สีน้ำตาลเด็กหญิง สีน้ำตาลเข้มนี่เด็กชาย เด็กชาย กินอยู่นี่นะลูกเด้อ ปู่ไปแล้วนะ ก็ที่เราพี่น้องอยู่ตรงนี้ก็ปลอดภัยดีนะ คืออาจจะไม่ได้สะอาดเหมือนกับ บ้านที่เขารับเลี้ยงหมาโดยเฉพาะ นี่เป็นหมาวัดเด็กวัดก็อยู่ประมาณนี้สภาพเขา ก็ดูแลได้ตาม สภาพ ของท้องถิ่น อุ้ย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 ใครมาคุยหลวงปู่ ใครมากวนเท้าหลวงปู่ กวนเท้าหลวงปู่กัน อ้อนหลวงปู่แล้วอ้อนหลวงปู่แล้ว เดี๋ยวปู่ไปดูพี่ๆเขาก่อนนะรู้เด้อ อยู่นี่นะ อยู่นี่แหละปู่จะมาเยี่ยมบ่อยๆลูก ปู่จะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ ครับก็ ขอ นำภาพน้องๆหมาเด็กน้อย ซีด็อก ซีด็อกแรกให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะก็ขอ อนุโมทนากับ ผู้มีเมตตาทั้งหลาย ที่ได้จะส่งปัจจัยมาให้หลวงปู่ได้ซื้ออาหาร มาให้เขาได้กินกันเนาะ และ ในโอกาสต่อไปก็ จะเข้ามาหาเขา บ่อยๆถ้ามี อาหาร มาให้เขาเนาะ อาหารเดินทางมาค่าอาหารค่าเดินทางมาก็ต้อง ใช้ <laughs> ก็มีค่าใช้จ่ายเนาะถ้ามีมาได้ก็จะมาหาเขาบ่อยๆ ถ้ามีมาไม่ได้ก็คงไม่ได้เข้ามา ก็อยู่ที่ว่า จะมีอาหาร ญาติโยมส่งอาหารมาให้เขามากน้อยเพียงใดนะครับ ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ประการทุกท่านทุกคนเถิด ครับพอดีเจอกับพระผู้ที่ ให้อาหารน้องหมาเนาะ ชื่อว่าพระหน่องพระหน่องครับก็เป็นผู้ให้อาหารน้องหมา ก็มีอาหารก็ให้ปกติให้อาหารอะไรกินครับ เป็นอะไร
เคยเป็นอาหาร อาหารเม็ดบ้างอาหารนี่ผสมกับ
ข้าว
น้ำแกงบ้าง
อ๋อ ปกติน้ำแกงกินไม่ให้กินไม่ได้นะอาหารเป็นแกงมันมีเครื่องปรุงถ้ากินอาหารเม็ดหรือว่ากินอาหารพวกต้ม
บางครั้งเราต้มจืด
ต้มจืดพวกต้มจืด
ว่าต้มจืดใส่ให้ กินมาก
เราต้มเองหรือว่าอาหารจะบิณฑบาต
อาบิณฑบาต
อาหารบิณฑบาตเนาะ
เป็นต้มจืด
พวกไก่พวกปลาอะไรได้นะครับ
ตัก ใช่ ผสมให้
แล้วเขาเกิดมาได้ประมาณเท่าไหร่ละเดือนนึง
เดือนครึ่งแล้วมั้ง
ประมาณเดือนครึ่งแล้วเนาะเดือนครึ่งแล้ว
ได้เดือนครึ่งแล้ว
ครับ
อาหาร บางคนในบ้านคนบ้านแป้นอ่ะ
อ๋อ
เขาไปขายกาแฟ แล้วดูปากทางหรือยังไงไม่รู้ เขามาถวาย
อืมครับครับครับ
มั่งอาหาร เม็ดหมา
ครับ ทั้งหมดไว้ทั้งวัดได้มีทั้งหมดกี่ตัวแล้ว
โอ้
ทั้งหมาใหญ่มา
รวมทั้งหมดก็ 12 ตัวแล้ว
12 ตัว12 8 นั้น 10นี่มี4 14แล้วนะ
มีห้ามีห้านั่นมีเก้า
ครับฮะ นี่5เหรอ
มีห้า
ไหนมีผมเห็น4
มีแปด
แค่สี่ตัว
อีกตัว เขาอุ้มไปแล้วมั้ง
ฮะเหรอ
ไม่รู้เขาขอไปมั้ง
มีห้าตัวนะ
เอ้า
อ๋อมีห้าตัวเหรอ ครับพอดีญาติโยมที่เขารู้จักกับผมกับหลวงปู่นะ ก็จะส่งอาหารมาให้เดี๋ยววันนั้นถ้าเขาส่งมาผมจะเอามาให้ท่านได้เอาไว้เลี้ยงให้เขากินเนาะ ก็เป็น FC ที่ดูในช่องของผมเนี่ยเขาก็รับปากว่าจะรวบรวมกันจัดส่งมาให้หลายๆคนหลายๆท่านหลายๆหลายๆท่านเนาะแต่ก็ต้องรอเวลาว่าเขาจะส่งมาวันไหนถ้าส่งมามีได้แล้วผมจะเอามาไว้ให้ท่านได้ดูแลครับครับก็ขอบคุณมากครับ อันนี้เหรอ ฮะนี่เหรอลูก เป็นแม่ลูกน้อยเหรอ แม่ลูกน้อยโอ้เมื่อกี้เมื่อเช้าผมเห็นสองตอนนี้เมื่อกี้มาเห็นเป็นสี่แต่ พระน้องบอกว่ามีห้า <laughs> ตัวที่ห้ายังไม่เห็นเลยครับอยู่ไหน ทางนี้อีกหนึ่ง ทางนี้อีกหนึ่งดอก นี่คือตัวเมียนะเนี่ย หมาตัวเมียมันกำลังหมารุ่นๆอยู่เนาะ มาอาหารกินแล้วลูกปูอาหารไปให้นี่แล้วเด้อ
มาทีเนี้ย
นี่อาหารนี่แล้วเด้อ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 
เดี๋ยวดึงมัน
ทางนี้อีกกลุ่มนี่อีกกลุ่มหนึ่งครับ <laughs> ทางนี้ไม่กินละอิ่มละ อิ่มอาหารละกินทั้งวันวันนี้ หลวงปู่จัดอาหารให้เขากิน กินกันเรื่อยๆครับ ตอนนี้อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วถ้าหิวเขาจะไปอ้อนหลวงปู่ที่เต็นท์นู่นนะครับ ก็ <laughs> นำภาพน้องๆเหมียวน้องๆหมา น้องหมาไม่ใช่น้องเหมียวพูดติดปากเป็นน้องเหมียวเลย น้องหมา ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะเป็นอะไรที่น่าสงสาร ทั้งหมาเล็กหมาใหญ่ หมาใหญ่เดี๋ยวแม่หมาตัวนั้น ยังได้ เดือนกว่าๆอยู่เนาะเขาเกิดพื้นที่ถามพระเนาะ ถามพระว่าได้เดือนกว่าๆยังไม่ถึง เดี๋ยวก็ค่อยทำ มันในโอกาสต่อไป ก็มีผู้ที่ ดูแลอยู่ก็มี ให้อยู่ให้ยาทำวัคซีน ทำหมัน ส่วนหมาที่เจ็บป่วยก็ไม่รู้ช่วยยังไงนะ ดูที่สถานที่ด้วย สถานที่สภาพพื้นที่ ถ้าใส่ขาเทียมหรือว่าใส่วีลแชร์นี้จะลำบาก เดินเหินถ้าไปตกร่องตกหลุมแล้วก็ขึ้นไม่ได้เลยครับ ส่วนหมาเล็กหมาน้อยเมื่อกี้ ดูไว้มีพระบอกว่ามีห้า เนาะห้า แต่ ถาม ในชัดแล้ว หลวงพ่อบอกว่ามี ผู้ที่จะมาขออาสารับเลี้ยง แล้วเนาะสำหรับหมาน้อยเขาจะขอไปเลี้ยงอุปการะเอง ไม่จะมาให้ได้อยู่ที่วัดละ จะไปเลี้ยงที่บ้าน เขาไปไว้เป็นหมาเฝ้าบ้านแล้วก็เป็นหมาที่ไว้ หมาล่าสัตว์ ไปไล่ไปสวนนะไปไล่ไปสวน ส่วนหมาใหญ่ๆนี่ก็อยู่ที่นี่นะ ไปอยู่ไหนไม่ได้แล้ว เขารักถิ่นรักที่แล้ว รักถิ่นรักที่แล้วจะไปอยู่ที่ไหนเขาก็ จะอยู่ไม่สบาย ไม่เหมือนกับอยู่ที่ที่เขาเคยอยู่เนาะ ส่วนหมาเล็กนั้น ยังเล็กอยู่ ไปอยู่ที่ไหนก็ยังปรับสภาพได้อยู่ ก็มีผู้ที่รับอาสาจะไปดูแล เขาเป็นชาวสวนนะ ชาวสวนเขาต้องการหมาไว้ดูแลสวนเขา แล้วก็ไว้คอยล่าสัตว์ ทีนี้เขาเรียกว่าหมานะ หมาล่า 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 <laughs> คือล่าสัตว์ครับ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะส่งอาหารมาให้น้องๆหมา น้องเหมียว น้องไก่ได้กินกัน ขออนุโมทนาสาธุ <coughs> ครับ ขอให้พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สำหรับตัวนี้จะอ้อนปู่ตลอดเลยเนี่ย <laughs> อ้อนปู่ตลอดเลย เข้ากับคนดีนะนี่ เข้าคนก็ได้เก่งเลย เข้าคนได้เก่งเลยนะ <laughs> กินอาหารแล้วลูก กินอาหารแล้วลูก ปู่อาหารให้กินเนาะ เออ กินตัวเนี้ยไม่มีใครแย่งดิ เนาะ กินตัวนี้ไม่มีใครแย่งดิ กินกับเขา เขาแย่งเอาครับ กินเลย กินเลย กินเยอะๆ กินเยอะๆ กินอิ่มๆ จะได้อ้วนๆ จะได้อ้วนๆ เนาะ